ค่ะ สวัสดีนะคะ ชื่อต้นน้ำนะคะ สมาวีธนบุตรนะคะ วันนี้นะคะต้นจะไม่พูดถึงอดีตที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าต้นอยากให้ทุกคนนะคะ อยู่กับต้นที่นี่นะคะ กับปัจจุบันตรงนี้นะคะ ก็ ถ้าความสำเร็จนะคะ มันง่ายเหมือนเดินจากจุดนั้นมาจุดนี้มันก็คงจะดีนะคะ แต่ในชีวิตจริงมันไม่ง่ายขนาดนั้นเลยนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะ ตอนที่ต้นเดินขึ้นมาต้นได้ยินเสียงปรบมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มแววตานะคะ ของทุกๆคนที่นั่งอยู่ที่นี่ มันทำให้ต้นรู้สึกแบบมีกำลังใจมากนะคะ โลกใบนี้ของต้นมันมีความสุขแบบ มันอิ่มเต็มอะค่ะ มันมีความสุขที่สุด มันไม่เหมือนกับโลกอีกใบของต้นนะคะ ที่ไม่เคยได้รับ กำลังใจนะคะ จากคนรอบข้างเลยนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกอะค่ะ วันนี้ต้นก็มายืนอยู่ตรงนี้ได้แล้วนะคะ อยากจะบอกว่าต้นไม่ใช่คนเก่งอะไรนะคะ จนถึงนาทีนี้ก็ยังยืนยันแบบนั้นอยู่นะคะ ว่าไม่ใช่คนเก่ง แต่ความสำเร็จของต้นค่ะ มันเกิดจากพลังความรักของทีมบอสโอมจริงๆค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะ มันมาจากตั้งแต่เดือนก่อนนะคะ เดือนที่แล้วเดือนก่อนเนาะ เราตั้งใจจะ สร้าง Platinum Dealer เป็นรหัสแรกนะคะ ในทีมบอสโอม ต้นก็ได้รับเป้าหมายนะคะ ว่าจะต้องเป็น Gold Dealer ให้ได้นะคะ เพื่อเป็นหนึ่งพลัง เป็นหนึ่งฟันเฟืองนะคะ ในการที่จะผลักดันให้แม่ทีมของต้นนะคะ ก้าวขึ้นไปเป็น Platinum Dealer นะคะ มันเป็นเดือนที่แบบปาฏิหาริย์มากนะคะ เหมือนที่บอสโอมบอกตะกี้ว่า มันเป็นมวลของความรักอะค่ะ มันทำให้เราทุกคนระเบิดพลังระเบิดศักยภาพออกมานะคะ จนในที่สุดเดือนนั้นเราก็ทำได้นะคะ พอในเดือนต่อมาค่ะ ความตั้งใจของต้นก็แค่ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ตั้งใจกับธุรกิจเหมือนเดิมนะคะ แต่การที่ต้นได้ขึ้นมายืนอยู่บนเวทีในฐานะ Gold Dealer เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ มันทำให้ต้นค่ะ กลายเป็น The Icon นะคะ สำหรับคนที่เดินตามมา ต้นเป็นต้นแบบแห่งความสำเร็จให้กับลูกๆของต้นนะคะ จนในเดือนถัดมาค่ะ พวกเขาเหล่านั้นตัดสินใจค่ะ ที่อยากจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ขึ้นมายืนอยู่ตรงจุดที่ต้นเคยยืนนะคะ แต่ ปัจจัยแบบทุกอย่างอะค่ะ มันไม่อำนวยกับความสำเร็จเลยค่ะ ทุกคน ความพร้อมไม่มีอยู่จริงนะคะ แต่เราไม่ได้โฟกัสอะค่ะ เราไม่ได้คิดเยอะถึงปัญหานะคะ บนเส้นทางนี้ต้นบอกเลยว่าต้นขับเคลื่อนแบบคือด้วยความเชื่ออย่างเดียวเลยอะค่ะ เราทุ่มเทนะคะ เราลุย เราแบบทำทุกอย่าง เราเอาทุกทางอะค่ะ เป็นเดือนที่เข้มข้นแล้วก็หนักหน่วงมากจริงๆนะคะ จนในที่สุดอะค่ะ พลังของความรัก พลังของความตั้งใจภายใต้ระบบที่ดีที่สุดนะคะ มันทำให้ต้นสามารถสร้าง Gold Dealer ได้ถึง 3 รหัสค่ะ แล้วก็ส่งให้ต้นนะคะมายืน อยู่ในตำแหน่งนี้นะคะเป็น Grand Dealer หนึ่งเดียวของบริษัทในเดือนที่ผ่านมาค่ะ2 ปีมาแล้วนะคะที่ต้น อยู่ในธุรกิจนี้มานะคะตั้งแต่ โปรเจกต์แรกอะค่ะโปรเจกต์บูมคอลลาเจนเนาะ ความตั้งใจแรกจริงๆที่เข้ามาเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะต้นก็ตั้งใจแค่อยากจะขายของออนไลน์นะคะมีเงินใช้ไปวันๆนะคะ ไม่เคยคิดเลยว่าแบบศักยภาพของธุรกิจอะค่ะศักยภาพของระบบนะคะมันจะทำให้ต้นแบบมาไกลได้ขนาดนี้นะคะวันนี้กลายมาเป็นแบบ เป็นแม่ทีมแบบมืออาชีพที่มันสำเร็จแล้วมันก็จับต้องได้จริงนะคะถ้าเปรียบความสำเร็จของต้นนะคะต้นเหมือนกับว่าวตัวหนึ่งค่ะทุกคนพลังทีมนะคะเปรียบเสมือนกับแรงลมค่ะที่ส่งให้ว่าวตัวนี้ลอยขึ้นไปสวยงามอยู่บนท้องฟ้านะคะ แต่มันจะไม่มีทางที่แบบจะติดลมบนอยู่อย่างนี้ได้เลยนะคะถ้าไม่มีสายป่านที่ยาวแล้วก็แข็งแรงพอที่จะต้านแรงลมไม่ให้มันขาดนั่นก็คือระบบของ The Icon นะคะ จะมีวันนี้ไม่ได้เลยถ้าขาดซึ่งความรักนะคะขาดซึ่งระบบดีๆนะคะต้นขอขอบคุณ Big Boss นะคะที่สร้าง The Icon ขึ้นมานะคะทำให้ความสำเร็จเนี่ยมันง่ายขึ้นนะคะขอบคุณบอสโอมนะคะที่เป็นทุกอย่างให้กับทีมนะคะวันนี้ถ้าพูดถึงบอสโอมเนี่ยพูดทั้งวันวันนี้มันก็คงไม่หมดนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่พีทนะคะแม่ทีมที่น่ารักของต้นนะคะซึ่งขอบคุณที่แม่ตัดสินใจสำเร็จนะคะแล้วก็ให้ต้นนะคะ ขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จในวันนั้นในการส่งแม่พีทขึ้น Platinum Dealer เนาะแล้วต้นก็ขอบคุณนะคะแม่ทัพหรือว่าขุนพลข้างกายนะคะไม่ว่าจะเป็น Gold Dealer เมื่อกี้นะคะแม่ออฟฟี่นะคะหรือว่าจะเป็น Gold Dealer ผู้กองเอกนะคะแล้วก็ Gold Dealer ผู้กองปุ๋มนะคะคือขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็ขอบคุณลูกๆทุกคนนะคะที่เห็นแม่คนนี้นะคะเป็นต้นแบบแห่งความสำเร็จแล้วก็เดินตามมานะคะ และสุดท้ายเลยนะคะต้นก็ขอบคุณตัวเองนะคะที่ฉลาดเลือกแล้วก็ยืนหยัดอยู่ใน The Icon มาตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้นะคะแล้วก็จะยืนหยัดต่อไปนะคะเป็นต้นแบบแล้วก็จะสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ค่ะ เดือนที่แล้ว Gold Dealer เดือนนี้ Grand Dealer เดือนหน้า Platinum Dealer แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ นี่คือ Rising Star ปรบมือดังๆให้กับความสำเร็จของเพื่อนของเราด้วยนะครับ เอาดังอีกดังอีก มันต้องดังครับ เพราะว่าเสียงปรบมือเหล่านี้มันจะเป็นของเราในเดือนถัดไปจริงไม่จริง